แปลเป็นอะไรอ่ะ
นี่ค่ะ ไอ้เนี่ยฟ้าฟ้าเนี่ย
เขียนอะไร เขียนว่าลอยกระทง
เหรอ
น้องดินน้ำ
ไม่โดนมีแปลอักษร
โอ้ย
อารวาลัย พี่อยู่ไหนอ่ะ เอานี่ไง
เปิดแล้ว
โอ้โห มือถือพี่อยู่ไหนอ่ะ ไหนมาดิ ถ่ายที่ส่งมาด้วยดิที่ถ่ายก็ได้
สวยมาก พูดเลย
มือถือพี่ไปไหนใครเอามือถือพี่ไปวะ
แต่ว่าเป็นวิดีโอ อันนี้มันภาพนิ่ง เป็นตอนที่มันบื้อ
เด็ดย่าที่ไหนราชินี เด็ดย่า
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ยังหาไม่เจอ
เผื่อมีอีก
ที่คุยเราไปเมื่อกี้ไปใครอยู่กับทุยอ่ะกล้องพี่อ่ะมันเนี่ย
โอ้ย จันสวยพี่ดา
จันเต็มดวงเลย
สนใจตรงไหนสอบถามได้นะจ๊ะเชิญเลยจ้า
ได้